เขาใส่ปลาไหล
สวัสดีครับผมเจอกับทีมงานครัวอนาถาก็ครับ เมนูวันนี้ ปลาไหลครับปลาไหลยักษ์ นี่ตัวเบลอทื่อเลย
ใส่กวัดหมาพอก็ได้
เรียกว่าเนี่ย
เราใส่กวัดหมา
นี่ครับปลาไหลครับ ผมว่าจับขึ้นมาดูตอนนี้ไม่ เบลอเลยครับดู โอ้โหตัวยังใหญ่ ชั่งกิโล เอากิโลยกกิโลให้ดิ กี่ขีดวะ
เจ็ดขีด สั่งเลี้ยว
เอาชั่งดิชั่งให้เขาดู
สั่งเลี้ยว สกปรก5 กิโลสกปรก ทำมันคือหน่อยเออ
เดี๋ยวชั่งให้ดูครับตัวเดียวนี่กี่ขีด
มึงจะถ่ายกูนั่นน่ะ ตัวหวยดีกว่า นี่นะ
นะครับ8 ขีด7 ขีด7 ขีดครับ นี่ได้กันไหนนี่เป็นไร
เขาวัด
เอาว่าเดี๋ยว
แต่ก็วัดไปหาเฮ็ดเลยเห็นรู้เลยใส่ เราใส่ในพระจึงมองหน้าเลยแต่ก็ทำมาจังหันคือเก่าเนี่ย ครัว นี่ไม่ครัวแล้วกินห่อหมกเนี่ย
อันนี้มกหม้อครับมกหม้อไปไหน
หมกหม้อ
มกใส่ใบยอครับ
ของวัดนั่นแหละแต่ก็ทำไปจังหันคือเก่าเนี่ย
ทำใส่จังหันครับ เดี๋ยวผมซับก่อน แล้วเป็นบางๆเหมือนขั้วนี่ครับ มาครับทำน้ำ มกหม้อครับ สูตรหอยหลอด
บอกมุกหม้อแล้วใส่กระทะ
มกหม้อใส่มกกระทะ
มุกหม้อแล้วอยู่ในกระทะ
เพื่อกูยืมเท้าใส่ดิ
ใส่ไป
นี่ พอครัวมีกระทะไง มาเร็วมาเนี่ย ห่อหมกกระทะ ปลาไหลวัดนี่คือเก้าแหละมันเนี่ย
นี่เป็นไรล้วนไปแล้วครับ
ปลาไหลวัด
ล้วนซุปแล้ว
ไปหา
ใส่กะทิไป
หาเฮ็ดมา
วัดหลวงอาจารย์เทศ
ไม่เลย
เอา ผงนัวมา
เครื่องปรุง มา
ผมไม่ได้ไปเอาใช่ไหม
ใส่พริกแกงก็กะทิครับ
เดี๋ยวมาออม
ให้กะทิมันแตกมันก่อนนะวะ
ไม่ต้องเองก็เคี่ยวนี่ไงให้พริกมาซุกเวลา
แล้วที่เขาห่อหมกอันนั้นอร่อยไหม
นี่เลย
ใส่กะทิไปแล้วครับ
หวานนี่ครัวไก่เขาไก่บ้านเขา แต่ก็ไปจังหัน อันนี้ก็ได้ปลาไหลก็วัดนั่นแหละ วัดน้อยแต่ก็เหี่ยวไปจังหันนี่ก่อนน่ะ
เดี๋ยวดูสูตร ห่อหมกปลาไหล ไม่รสครับ
มันไม่ได้มาทำอะไร
เคี่ยวกะทิกับพริกแกง
ใส่การ์ตูนเลยตาบอด
ไม่ใช่มันใหม่เลยกระทะ
ไม่หรอก
ตาแดง
กระทะก็ลอยผ้าเวียงออกมาเนี่ยแตกเหมือนเนี่ยก็วัดนั่นแหละมา อะไรของวัดมันแหละ
โอ้ โอ้
โอ้ยออม
ป้าเอา
ใส่ไปเลยหรือไม่
ใส่ปลาไหลเอาปลาไหลมาใส่
เอาไปเลยใส่ครับ
ปลาไหลวัดก็มีแต่มันๆเลยจะกินอะไรมันตึ๊บเลย
นี่ กะทิ หมกหม้อ ห่อหมกปลาไหล ถ้ามีใบตองก็ห่อใส่ใบตองกันเนาะ
นั่นเลยอันนี้ห่อใส่กระทะ
อันนี้เอาง่ายๆเลยครับ
พูดง่ายขี้ค้านน่ะพูดง่ายอย่างขี้ค้าน
เอาง่ายๆเลย
ฉันเพิ่งเลิกกับเมียฉันเลยฉันขี้ค้านทำ สูงเอาให้เมียมึงอ่ะ
ครับเดี๋ยวแม่ผมเช็คก่อน
เมื่อคืนนี้เห็นรบกันก็เมียฉันเลยเมียฉันทิ้ง ใครอยากสัมผัสก็มา
หาเรื่องเลยมนั่นยืนยิ้มอยู่นะ
เราบอก นาพึงคุณต้องรับโจ๊กเองจ้ะ
แล้วก็ อันนี้คนแป้งครับแป้งอะไรวะ
แป้งอะไรนะ
ข้าวเหนียวก็จะ
แป้งแคแป้งแคอันนี้ใส่แป้งแค
ไม่ใช่ดอก
แป้งเด็ก
หอมเอาแป้งแคสูตรไหมลองใส่แป้งแคดิ
แป้งข้าวเหนียวเนี่ยก็เจ้า
แป้งข้าวเหนียวอันนี้
แป้งข้าวเหนียวครับ
ลองมา
ละลายน้ำ ใส่มันเหนียวครับ
เอาใบยอมาก่อนนี่ใบยอล้างน้ำมา
หรือใบโจ๊ดใส่ก้นไปเลย
นี่ใส่แป้งไปก่อนหน่อยนึง
มุกใบโยครับ นี่ใบโย หั่นไปแล้ว
เอาน้ำมาให้หน่อยนึงเอาน้ำใส่ก้อนกะทิเนี่ย เลือดตวงได้
ใส่น้ำปลาอ่ะ น้ำปลาขวดน้ำปลามา
เดี๋ยวน้ำปลามา
นี่ปลาไหลซุกแล้วนะครับรวนกันซุกเลย เพราะว่าปลาไหลตัวมันใหญ่
จะเลี้ยงยังไงปลาไหลวัดเกยยังใหญ่มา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  ไปยัง
ใส่น้ำมันหน่อยนะครับ
กะทินี่ก็ไม่ได้ซื้อแกก็ถังสังฆทานก็วัดเลยมา
ใครใส่กะทิก็สังฆทานเลยก็คือ
จะไขไปเขาไปสะเดาะเคราะห์วันนั้นเลยก็ถวายกะทิด่า ท่านพระท่านบอกมา
เคยเห็นสังฆทานมี กะทิสดเหรอ
กะทิก็แกก็ถังสังฆทานมาไม่ได้ซื้อดอกอะไรก็ส่วนมากไม่ค่อยซื้อทุกวันฉัน บ้านฉันนี้จะใบโย
นี่ใส่ใบโย
นี่ใส่ใบโยก้อนน้อยๆเนี่ย
ใบโยครับ นี่ไปเพชรเนาะ โอ้
วาสนาป้ามีได้นั่นน่ะ
ไปเพชรวัด
วาสนาได้กินแต่แกขี้เล็ก
ได้กินในแกงขี้เหล็ก
พอเพชรครับปุ๊บก็ได้กินไปละ เพชรอยู่ได้กินแกงขี้เหล็ก
วันนี้มาได้กินแกงขี้เหล็ก
แอบลอกยังจาน ถ้านักอะไรอยู่
วันนี้ก็ได้กินปลาไหลอีกอะ
ไอ้เธอมึงกินใบยอไหมเนี่ย
ตัวยังใหญ่
กินเหรอ
มึงชอบกินใบยอไหมอ้าวงั้นกูใส่ให้แต่มึงตั้งห้ากมึงห้ามกินปลาไหล เทน้ำใส่ก้อนกะทิมาดิ
เอาน้ำใส่อีก
ก้อนกะทินี่
นี่ครับ หมกใบยอปลาไหล
นี่ ใส่ใบยอยิกใบยอยุบแล้วใส่อีกเพิ่มนิดหน่อย
ถ้าใครขยันใส่ห่อใส่ใบตองก็ อร่อยไปอีกแบบเนาะหอมใบตอง
นั่นเลย
อันนี้ ขี้ข้านครับ
พูดง่ายห่อใบตองมันห่อแบบ ห่วงเขากิน ใครได้ห่อนั้นก็ได้ต้นมากเลยหรอ
ไปงอก น้ำย้อนไปนิดหน่อยครับโอ้
พอก่อนพอก่อน มันไม่ใช่ห่อมกจะแกงห่อมกเลยเนี่ย
หมกปลาไหลใส่ใบยอ
เดี๋ยวใบโยยุบเลยทีนี้
มาโรเดียด
ต้องทำมันทุกอย่างไงเพราะว่าแป้งมันสุกก่อนเขา
ได้ไหม
นี่บ้านฉันใส่สับปะรดดาเวลาล้วนปลาไหลนี่ต้นสับปะรด
เออ
คือมันจะดับคาว บ้านแกไม่ใส่กันเราดูแล้วบ้านแกกินกันเลย
มีเฉยแล้วถ้าไม่มีก็ไม่ใส่คือเก่าเนี้ย
นั่นดิ อันนี้ขอเข้ามาเนี่ยตอนเขาไปเลี้ยงเพลก็วัดเลยขอเข้ามา
สังฆทานมีทั้งสับปะรดมีทั้งอะไรเนาะ
สังฆทานวัด
ตัวมหม้อขัง
มา
แม่เอาเข้าไหมแม่
เปลี่ยนที่ละลายน้ำไหมครับ ให้มันเหนียว
แม่เอาเข้าไหม เอาหม้อไปตั้ง
ใส่ไปเลยให้มันเหนียวครับ เหนียวข้น
ของไปเอาจานลูก ที่มีข้อมา
ขาดได้ไหม
เนอะ
ขาดได้ไหม
เอาจานนะมาจะไปเอาจานที่เขาเขียนชื่อวัดมาน่ะ อายเขา
หมกปลาไหลใส่ใบโย เดี๋ยวใบโหระพาดานั้นน่ะเอาใบโหระพาล้างน้ำมาเถอะ ใส่ใบโหระพามันหอมแล้วครับ
บอกไปโหพาแล้วไง
นี่ครับเริ่มเหนียวแล้ว มันแป้งเหมือนมันตีไม่แตกเลยวะเป็นก้อนเลยวะ
นี่เลย
ไอ้น้ำไม่หน่อยอะแห้งหรอ
น้ำไม่มี ว่าไหนน้ำ
มันแข็งพูด ให้มันนิ่มๆไปเหนียวๆนิ่มๆนั่นเดี๋ยว
โอ้แป้งมากดาเลย เอาน้ำมาอีก เอาน้ำใส่ชามมาเลยมั้ง
ต้องให้มันเหนียวๆนืดๆ นี่แป้งมันแข็งแล้วไง
อย่าง แป้งอย่างนี้แข็งวะ
แป้งมันจะไปเคลือบอยู่ในตัวเนื้อปลาไหลครับ เออ น้ำปลาใส่ยังไง
ปลาเขาใส่ไหมหมอ
ยัง
ยังเอาน้ำปลามามั้ง เออเอาน้ำปลาหน่อยดูใส่
ใส่น้ำปลาร้าสักหน่อยฮะ
น้ำปลา ถามมีน้ำปลาไหม
ชนะมี
น้ำปลาไปสักหน่อยครับ
เอาล่านะ
เอาน้ำปลามา โอ้
โอเคครับ โรเดียดใส่น้ำปลาร้าอีกนิดหนึ่ง น้ำปลาร้าครับ ช้อนหนึ่งเฮ้ หมกปลาไหลใส่ใบยอ โอ้โหเป็นเงา ได้แล้ว
โคตรอร่อยเนี่ย โอ้ไฟก็มีแต่ควนนะเว้ย ใครดูก็ดูให้มันซื้อเตาแก๊สปิ้งนี่ก็เห็นได้กันมาเลย
บริจาคนะ
บริจาค
คือสังฆทานไม่มีเนี่ย
ทางนั้นเอาไอ้ตุ้มมา ตอนนี้ไม่มีแก๊สปิ้งนี่
ลืมใบโหระพาน่ะ เจ็ดเรียบร้อยครับ
อย่างที่นะครับแหวนเป็นควรครับ
โอ้โหเนี่ย
ไปไกลมั้งครับไป
ว่าได้เสร็จแล้ว
คุยเสียงกระทะดังแก๊ะแล้ว
หูรุดออกอีก
นี่ทำไฟ ภาษาบ้านฉันเรียกว่าของภาษาภาคกลางเขาเรียกไฟกลาง ต้องอย่างนี้มันถึงจะนี่ร่อนพอกเลยนะ คนทำนะร่อนพอก ผมน้ำปลาร้าด้วย
หมก
นี่ให้มันเดือดสักหน่อย
มัน จิกเจอเดียวกันก็ห่อหมกใบตองครับ
นั่นเลย
แต่เราไม่ได้ใส่ใบตอง เราเล่นเอาอย่างนี้เลยทางลัดเลยครับ
เริ่มเดือด
ให้เพิกชิม มาใบโหระพาเพิ่มความหอม
ใส่ก้นเนี่ยนี้
แล้วก็ไปโรยอีกทีนึง
ต้องไม่ต้องรู้แหละ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เลิกเอาไปวัดแหละพระ เลิกไปจังหันละ
ไปบุญเหรอ
บุญ
พระจะถามนี้ว่าใครทำ
วันนั้นขอพรพระแบบทำนองเสกพระไม่ให้ พูดน่ากินจริงเลย
นี่ครับหอมกรุบเลยใบยอ นี่ครับ ตักใส่จานใส่หมดเลย
ใส่มันเนี่ย กวนเป็นแผ่น
มาตัก
เอาจานมาแบ่งให้แม่ไหม
ใส่จานให้ดูครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หมกปลาไหล ใส่ใบยอ เนื่องจาก ขี้เกียจตัดใบตองครับ หมกในกระทะเลยดีกว่า เหมือนกันครับรสชาติแต่ใบตองมันจะได้กลิ่นใบตองอีกนิดหน่อย
ไปตัดไม่ได้ดอกฉันจะไปตัดแล้วเลยทีนี้เลยก็ถามไปทำไมห่อหมกปลาไหลเลยก็ขอสองห่อ
เออ
ดิฉันไม่ตัดเลยไม่หายมาขอเขาอีก
<laughs> ไม่เอาเลย
โอ้โห
ตักต้นปลาไหลเกยๆถ่ายรูปหน่อยเลย นั่นเลย นั่นเลย เสร็จแล้วครับ
ดูช้อน มึงก็เอาช้อนเคียบ
เรียบร้อย
เอาให้แม่มึง
หมกปลาไหลใส่ใบยอครับ เหมือนคล้ายๆห่อหมกไก่ห่อหมก ปลา ช่อน แต่อันนี้เป็นปลาไหลครับ โอเคครับผม เดี๋ยวกินกันครับ